เพราะนั้นวันนี้เราจะมา ASMR ในตอนตีหนึ่ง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 อุปสรรคในการถ่ายคลิปนี้นะก็คือยุง สวัสดีครับผมโอลิฟบอยฮะ วันนี้เราก็มาเปิดคลิปเป็นกลางดึกกันเลยทีเดียวนะ โดยตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะตีหนึ่งตีสองโอเค โดยขอเล่าก่อนนะครับ ช่องโอลิบอยเนี่ยผมกะไว้ว่าจะทำคลิปแบบลงสักอาทิตย์ละคลิปอะไรเงี้ย พยายามทำให้ได้ แล้วคือวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงเนี่ยคือ <laughs> มันต้องลงคลิปแล้วไง แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ เพราะนั้นวันนี้เราจะมา ASMR ในตอนตีหนึ่ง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 คลิปนี้จะเป็นคลิป ASMR ที่ทำให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ เสียเวลาในชีวิต ทำไมบังหน้านี่ขอโทษด้วยนะ ไก่ทอดหมักเองทอดเอง แบบสิ ผมจะกัดคำนี้ให้ใหญ่ที่สุดในสาม สอง หนึ่ง ไก่เนื้อนุ่มมาก อร่อย เนี่ยตรงส่วนกระดูก Very nice. เหมือนจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้านหลังผม หายไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะ น่าจะคำสุดท้ายแล้วนะ อุปสรรคในการถ่ายคลิปนี้นะก็คือยุง คือยุงเยอะมาก ใครที่จะ ASMR ตอนกลางคืนนี้ ผมไม่แนะนำยุงเยอะชิบหายเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ก็ชอบ